สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มากับช่อง pplertchannel เอง วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่ สนุกการสนุกกับกันอีกแล้วกับคนที่ชอบสายอวกาศนะฮะ กับเกม กับช่อง pplertchannel กับเกม Roblox Map สามสองหนึ่ง Bus Stop Simulator อี พี ที่สาม เย้ใครรอคอยมานานก็ไม่นานหรอก เดี๋ยวเราไปผัดเองนะ เราหลังจากครั้งที่แล้วที่เราไป ไปจานดาวเทียมใช่ไหม อี พี สอง ครั้งที่แล้วไปจรวดเมฆเอ้ยจรวดไม่เกี่ยวมีเมฆดาวเทียมแล้วก็พื้นดิน โอ้แหลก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  เปลี่ยนเซิร์ฟดีไหมเนี่ย ก่อนอื่นเราหาอะไรซื้อก่อนดีกว่า backpack เปลี่ยน backpack ก่อน จะไปเปลี่ยนอันนั้นก่อนเผื่อแบบ ตังค์ไม่พอจะได้แค่ซื้อแค่ห้าร้อย ฟลูสโตค่ะ สองพันสองพันเอง โอเค ซื้อกระเป๋าสองพันได้หรือเปล่าจะเป็นกระเป๋าสองพันก่อน ไหม สองพันห้าโอ้โหจัดไป เงินหมดแล้วจ้า ไปรัวกับสองร้อยห้าสิบ ฟิวครั้งละบวกค่ะ วิถือว่าเร็วอยู่นะ ไปยาวจีไปยาว มีเจมจะซื้อสัตว์เรียงไอหมดคลิปที่แล้วจบเร็วมากนะคะแค่เจ็ดนาทีคลิปแค่เจ็ดนาทีเพราะว่า เอิม เอิมไม่บอก บวกค่าฟิลไปเรื่อยๆนะ เพื่อนกระตุกอะเน็ตโหเซิร์ฟนี้แหละเพราะว่าดูดิแต่ละคน ไฟเยอะขนาดไหนเดียวโอ้โหจรวดอลังการ นี่ถือว่า ได้อยู่นะ เราต้องการแค่สองพันเอง เฮ้ยคือแบบมันเร็วมากจ้า เราต้องการแค่สองพันเองนะ สองพันเราไปเลย นี่ มันดูดฟิวไม่ได้อ๋อดูดได้แหละ เมื่อกี้มันบักมั้ง ด้วยถือว่าได้อยู่นะ ดูดิไม่เห็นมีอะไรเลย มีแค่กระเป๋าเพิ่มอย่างนี้ น่าจะน่าจะไปได้เลย อีกเจ็ดสิบเก้าเดี๋ยวรอให้ไอตัวลูกสมุนสองคนใช่ไหมเออสองคน เก็บคนละห้าสิบก็คือ มาสองคนเท่ากับหนึ่งร้อย มาลูกสมุน เติมไป สองพัน สองพันจัดไปยาวๆครับโอ้โหคือแบบอย่างเร็วและตอนนี้ เปิดแพทยัง เออเปิดแพทเรียบร้อยแล้ว เราถึงเราก็จะไปอวกาศแล้ว ตี บาลล็อกเก็ต
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three,
ตู้
two, one.
ไป ขออนุญาตปรับเสียงแป๊บนึง ถึงชั้นเมฆเดี๋ยวเราค่อยมาเอาหีบ เพราะหีบมันน่าจะสปอน ทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมง ตีดิดตีดิด ตีดิดพันหกแล้วพันห้า พันห้า มันก็แค่หนึ่งพันพอดีเป๊ะนะ น่าจะไปถึงเกาะต่อไปไหม สามสาม พันสอง เลขหนึ่งพันอ่ะ จี พี มี จะพอไหมทุกคน เรา เราพอใจสู้พอคือพอ คือสองพันเราต้องเอามาเผื่อหน่อยนะ มันเวลาเรากระโดดเราจะเสียเพ ดูได้สามพันสองแล้ว วิฟิวเหลืออีกเจ็ดร้อยเอง จะพอไหมเนี่ย ไม่น่าพอแล้ว มองแค่นี้ก็รู้แล้วว่าไม่น่าพอ ไม่พออ่ะ แล้วก็คืออุ๊ย มีโอกาสป่ะ จะพอหรือไม่พอ มาลุ้นกันไม่พอแล้ว ดูแล้วว่าไม่พอแล้ว ไม่พอแล้วทุกคนจะพอไม่พอ ไม่พอก็ปล่อยฉันไป สู่ทะเล ไม่พอ หมดแล้ว ห้าพันเจ็ดเหรอ จะไปยังไงก่อน ไม่พอ มันต้องการอีกสองร้อยมั้ง งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บด้านล่างก่อน เผื่อมีแจม ห้ามกระเด้ง มา มา จริงๆเราเช็ค quest เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเผื่อคนไม่รู้ว่าตรงนี้รหัสอะไรหนึ่งสี่สองสามครับ มารับก่อน มารับเจมก่อนจ้า จึงจึง ทำไมไม่ขึ้น เมื่อกี้เงินแน่เลย ชัวร์โอ้โห การโดดต่อไป ตอนนี้เอ้ย คือการโดด เกลียดปลากลัวไหมไม่ค่อยเกลียด อันนี้น่าจะเจมเอ้า เนี่ยเดี๋ยว โกงได้จ้า โกงได้ก็โกง กดกระโดด ไม่ทัน ไป เนี่ยอีกแล้ว ว้า เดี๋ยวเราตัดไปตอนขึ้นไปได้กันเลยดีกว่า โอ้โหใช้เวลาเกือบห้านาทีนะทุกคนเราก็ถึงแล้วเย่ กดรับกันเลยจ้า น่าจะเป็นเจมเจมอันนี้ต้องเจม เจมหรือเปล่า เนี่ย ต่อไปแม่ โห แม่คือ ไปเออ เออโอ้ยไม่กล้า แล้ว ลงแล้ว ตึกอุ้ย ไม่เป็นไร มาใหม่ได้ มาคนเดียวก็เฟี้ยวได้ อ้า มาที่เดิม
Six, five.
เดี๋ยวตัดตัดไปตอนได้กันเลย เย้ได้รับแล้ว ไปลงไปด้านล่างเลยนะครับกดไปไปที่ teleport pad แล้วก็มากด reset ก่อน แล้วก็ไปเปลี่ยนจ้า ก็ไม่ซื้อ rocket หรอก โอ้ย มัน rocket ก็เป็นผลนะ เวลาที่จะขึ้นอะไรแบบเนี้ย ซื้อ fuel ดีกว่า fuel ราคาห้าพันบาท จัดไป ขอเงินอีกอีกนิดนึงได้ไหมจะซื้อ rocket ใหม่ ขอสักอีกนิดนึง เติมไปสักหนึ่งร้อยพอ แล้วกดร้านเลย ไปร้าน
Ten,
จะได้เงินมาไง
nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
หนึ่งร้อยจะหมดแล้ว จะได้ตังค์เท่าไหร่กันเชียว โอเค ได้สองร้อยยี่สิบหกบาท เยี่ยมครับ แล้วก็ซื้อ rocket ใหม่ได้แล้วเห็นไหมวิธีการปั๊ม แต่ว่าเราต้องมากด reset ตลอดไง reset ดึงดึง หนึ่งพันบาทฟรี ก็ไป ทำยาวๆต่อไปจ้า นะฮะ โอ้ย คือแบบเมื่อกี้ขออภัยที่เงียบนะคะเพราะว่า เออไม่ปิดไม่ปิดเมื่อกี้ไม่ปิดเองนะคะ ก็เลยมันเงียบไป
Ten, nine,
เออ
eight,
อุ้ยสองพันหนึ่งแล้วสองพันสามแล้วกัน
seven, six, five, four, three, two, one.
ไม่ต้องละสองพันสามมันมาให้แล้ว ปีแค่นี้พอเธอพอเธอกันเลย สองพันสาม ให้ทุกคนกดไปที่ หนึ่งพันสองครั้ง นี่ก็จะขึ้น หนึ่งพัน ขึ้นว่าสองพัน แล้วเราก็กด สามก็กดหนึ่งร้อยสามครั้ง โอเค อย่าลืมปิดตรงนี้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวมีคนมา อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับตามนี้ อันนี้เขาบอกว่า booster fuel speed speed booster แล้วก็ แบบเงิน booster มีตอนนี้พี่ก็ปรับโลไป รอให้มันมี fuel เยอะๆแล้วค่อยใช้ ไป โอ๊ยใส่ยัง ตกใจคิดว่ายังไม่ใส่นะฮะ ไป
Ten,
บอร์ดล็อกเก็ต
eight, seven,
เซเว่น
six, five,
four
four,
three
three,
two
two,
one let's go ตีดิงตีดิง
one.
อันนี้น่าจะมีหนึ่งแค่ซีซั่นเดียวนะ เพราะว่าขี้เกียจฟาร์มใหม่หลังจาก rebirth เก้าเจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดหนึ่งมันสองอุ้ยเกาะต่อไปก็จะเป็นเกาะผึ้งรู้เลย อันนี้นะเออเพราะว่าเป็นที่จรวดด้วยนะ จริงๆสองพันก็ได้แล้วนะ ถ้าจรวดเนี่ยสองพันก็น่าจะได้แล้ว เนี่ยใช้ฟิวน้อยมาก เนี่ยตรงนี้พันสี่โอ้ใช้ฟิวน้อยอยู่นะ จะถึงไหมนี่คือประเด็น ถ้าไม่ถึงอะฟาร์มใหม่คลิปนี้ต้องถึงหนึ่งเกาะก็หนึ่งคลิป แต่คลิปไหนที่แบบ คลิปอย่างเช่น อี พี สองอันที่ใช้จาก็จะไปสองเกาะเลย ถึงอีกแล้วไม่ถึงว่า ไม่รู้ว่าจะว่างเอ้ย เฮ้ย มีอากาศที่จะไม่ถึง ตอนนี้สปีดสามสิบ มีแววที่จะถึง หรือไม่ถึง จริงๆ แค่สองพันก็ได้แล้ว ตัดสามร้อยออกไปก็ได้แล้วเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เออจำไม่ เห็นไหมมันเปลืองฟิลแต่เราก็ได้เงินหูได้เงินครั้งนี้น่าจะหมื่น หมื่นหนึ่งแต่อันนี้รู้เลยเคยเล่นแล้วนะคะ เป็นเขาวงกตเราต้องไปเข้าทางนู้น ก็จะมีกล่องสมบัติเฮ้ยด่านนี้ไม่มีภารกิจอีกแล้วแต่นี้ได้ฟรีๆจ้า ใช้มุมกล้องยาวเนาะมันต้องไปตั้งฝั่งนู้นอุ้ยพุ่งตัวใหญ่จังวะ เจอแล้วจ้ายูฮูไป เย้ เรียบร้อยแล้ว ขอไปบอร์ด rocket ก่อน โอเค B แพดอ่ะล็อกนี่คือความสูง สองพัน สองพันสามร้อย จรวดแบบนี้ เงินได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะจีไป speed สามสิบ โอ้ สู่อันเวิงว้างอันไกลบ้าน โอ้โห โอเค เดี๋ยวขอดูนี่มีน้องผึ้งมาแล้ว โอเคจ้า reset ก่อน พอ reset เสร็จเราจะทำเราจะไม่ไปสีน้องต่อ นี่เราก็จะมาที่ gem shop กันเลย แล้วก็เขาจะมี boost boost fuel speed fuel มันเกี่ยวกับที่เราต้องใช้ แต่เราก็ยังจะไม่ซื้อละกัน เราไปซื้อน้องดีกว่า ทุกคนมนุษย์ใช้แรงงานทาส ซื้อสามตัว มันขายได้แต่ขายได้น่าจะห้าสิบบาท เย้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืม กด ไลค์ กด แชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน บีบีบ๊ายบาย เดี๋ยวขอกระโดดแป๊บหนึ่งอู้บ๊ายบายจ้า